ว้าว โอ้โห 안녕하세요
먼저 기자들과 사진 촬 영 보겠습 니다
ถ่ายรูปก่อนนะฮะ นะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนถ่ายรูปก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> นะฮะเดี๋ยวให้มองไปตรงกลางก่อนเลยครับ นะฮะ ให้พี่ได้เก็บภาพก่อน นะครับ สวยไหมครับ น่ารักไหมครับ มีความสุขจังเลยอ่ะ หมายถึงผมนะ <laughs> นะฮะ โอเคนะครับอะไรครับก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวให้คุณ Park Shin hye ครับได้ทักทายแฟนๆชาวไทยนะครับรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนก่อนเลยครับ
네, 먼저 기자분들하고 팬분들께 인사 말씀 부탁드리겠습니다.
네, สวัสดีค่ะ Park Shin hye ค่ะ 네, 여러분 안녕하세요. Park Shin hye입니다. 반갑습니다.
ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ชื่อ Park Shin hye ค่ะ
นะฮะ
네, 어, 일 년 만에 이렇게 태국에 왔는데, 어, 제가 기자회견을 또 하는 건 처음이어서 굉장히 많이 떨렸는데 오늘 많이 와주셔서 감사합니다.
ไม่ได้มาเมืองไทยมาเป็นปีกว่าแล้วนะคะเราไม่เคยขึ้นบนเวทีแบบแถลงข่าวแบบนี้มาก่อนเลยด้วยซึ่งตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วขอบคุณทุกคนที่ได้มาเชิญ ดูเขาในงานวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับนะฮะวันนี้นะครับเราได้ล่ามของเรานะครับคุณจียอนนะครับมาแปลภาษาให้ด้วยนะครับก่อนอื่นครับเชิญนั่งเลยครับคุณ Park Shin hye ฮะเราจะมาพูดคุยกันนะครับในงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการวันนี้ก่อนที่จะเจอเจอกันในงานแฟนมีตวันพรุ่งนี้นะครับ เอาละครับคำถามแรกดีกว่านะฮะคุณ Park Shin hye ครับมีบทบาทแปลกๆแหวกแนวที่อยากจะลองแสดงบ้างไหมครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเล่นมาหลากหลายบทบาทจริงๆ
지금까지 많은 연기를 해오셔서 많은 역할을 많이 맡아오셨었는데 평소 해보고 싶은 역할이 있으신가요?
어, 평소에 해보고 싶은 역할이요? 음, 아직 제가 이렇게 뚜렷한 직업군의 역할들을 다양하게 해보, 해보지는 않아서 기회가 된다면 뭐 경찰이라든지 의사라든지 네, 다양한 캐릭터를 만나보고 싶습니다.
ที่ผ่านมาก็ทุกคนก็ทราบดีนะคะว่าได้รับบทบาทแบบเหมือนเดิมนะคะแต่ไม่ได้แบบละเอียดมากว่าได้ไปรับหน้าที่บทบาทเป็นแบบไหน
ครับ
แต่ถ้ามีโอกาสอยากจะลองแสดงเป็นทั้งตำรวจบ้างแล้วทั้งหมอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้ นะฮะ บอกน้องๆนิดนึงนะครับรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนผมนั่งใกล้ๆหน้าใสมากครับ พูดจริงๆนะเฮ้ยไม่ได้ล้อเล่นนะ ปากชมพูมาก นะฮะ คือผมผมก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่ติดตามผลงานนะฮะแล้ววันนี้
감사합 니다.
ขอบคุณค่ะ
คอนเสิร์ต นะครับคำถามต่อไปดีกว่าอย่านอกเรื่องเยอะวันนี้ฉันตื่นเต้น นะครับคำถามต่อมาครับผมถ้าตัวเองไม่ได้เป็นนักแสดงนะฮะคิดว่าน่าจะทำงานเบื้องหลังในส่วนใดครับในอนาคต
만약에 연기 생활을 하지 않, 않았더라면 어떤 직업을 하고 싶으세요?
저는 원래 어렸을 때 꿈이 경찰이었어가지고 경찰을 했, 했던가 아니면 유치원 선생님을 했을 것 같아요.
เมื่อตอนเด็กๆนะคะมีความฝันว่าอยากจะเป็นตำรวจนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นนักแสดงเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะเป็นตำรวจก็ได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นครูสอนเด็กอนุบาล
ครับ ครับ
ก็ได้
ไม่กลัวเจ็บเลยครับเป็นตำรวจต้องออกไปจับผู้ร้ายฮะ
별로 그렇게 다치는 거에 대한 두려움은 없는 것 같아요.
ไม่น่ากลัวเลยนะคะเพราะว่าเราเตรียมที่จะเป็นตำรวจเนี่ยคือเราก็สู้เต็มที่
ใช่ครับ โอ้ ถ้ามาอยู่เมืองไทยสมมติผมเป็นโจรเจอตำรวจอย่างนี้จับเลยจับเลยจับเลยได้อยากให้จับไปติดคุกหน่อยนะฮะเออเอ้าคำถามต่อมาครับเรื่องประทับใจในกองถ่ายละครครับทั้งตลกทั้งเศร้าหรือว่าน่ากลัวครับช่วยเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ
혹시 촬영 중에 재미있던 에피소드라든지 슬펐던 일이라든지 있었던 에피소드가 있나요?
음, 뭐 매 작품마다 너무 다 즐겁고 행복했던 현장이었어가지고요. 뭐 딱히 하나를 꼽는 건 굉장히 어려운 일인 것 같아요.
คือแต่ละงานที่เขาได้แสดงมาทุกๆงานนะนะคะก็มี
ครับ
episode ทุกๆครั้งนะคะแต่จะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คงจะยากมากเพราะว่ามันมีเยอะเหลือเกิน
โอ้ นะฮะถ้าเกิดติดตามในละครก็จะเห็นว่าร้องไห้เยอะมากนะครับเวลาร้องไห้นี่ยากไหมครับ
연기하실 때 가장 항상 우는 연기를 많이 하시는데 우는 연기는 힘들지 않으세요?
음, 부담감을 많이 느끼는 편이에요.
แต่ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะก็กดดันเหมือนกันค่ะ
ครับ นะฮะคิดว่าคุณ Park Shin hye ในอีกยี่สิบปีข้างหน้าจะทำอะไรอยู่ครับจะเป็นยังไง
만약 이십 년 후에 이제 Park Shin hye 씨가 연기 생활을 그만두신다면 어떤 일을 하고 계실까요?
이십 년 뒤에면은 제가 지금 스물다섯이고 마흔다섯인데 아마 결혼해서 한 아이의 뭐 부모가 되어 있지 않을까요? 그리고 뭐 연기를 그만둔다면 개인적으로는 작은 커피숍을 차리고 싶어요.
ถ้าเกิดอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าก็ประมาณ สี่สิบห้า นะคะน่าจะเป็นแม่เด็กนะคนหนึ่งก็ได้นะคะหรือไม่
ครับ อ๋อ โอ
หรือ้ไม่ก็อาจจะเปิดร้านกาแฟเล็กๆก็ได้ค่ะ
ครับ ครับผมน่ารักเนอะ
저 카 페 하면 놀러 오세요.
ถ้าเปิดร้านกาแฟมาเที่ยวด้วยนะคะ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับทำเมนูที่ร้านเป็นภาษาไทยได้เลยครับ <laughs> นะฮะคนไทยจะแห่ไปร้านคุณเพียบเลยนะฮะเออก็ดีนะอีกยี่สิบข้างหน้าก็มีเด็กคนนึงเปิดร้านกาแฟดูน่ารักมากนะครับคำถามต่อมาครับมีฉายาที่เพื่อนๆนักแสดงหรือว่าแฟนคลับเรียกไหมครับ
배우분들이나 팬분들이 지어준 별명이 있나요?
네, 저 알고 있어요. 넝팍이라고. 네.
มีแฟนๆเรียกเขาว่าน้องผักนะคะในเมืองไทยนะคะ
อืม ครับใช่พร้อมไหม หนึ่งสองสาม ไอ้ยะ <laughs> จัดให้ซะหน่อยนะครับแล้วที่อื่นล่ะครับเรียกว่าอะไร
한국에서는 다른 별명이 어떠신가요?
그냥 제가 아무래도 직업이 배우다 보니까 제 앞에서 먼저 그냥 많이들 뭐 박배우라고들 그냥 불러주세요.
คือหน้าที่อะงานของเขาคือเป็นงานนักแสดงถูกไหมคะซึ่งทุกคนก็จะเรียกเขาว่านักแสดงปาร์กอะค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
นักแสดงปาร์ค
แค่นี้เองนะฮะผมเคยมีโอกาสได้สัมภาษณ์คิมมูบินนะครับก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ภายนอกดูนิ่งมากแต่จริงๆตลกและจริงๆแล้วเนี่ยเล่นมาหลาย character มากตัวจริงๆของคุณ Park Shin hye เป็นคนแบบไหนครับ
그 여- 연기를 하실 때는 여러 다양한 모습들을 많이 보여주셨는데 실제로는 본인이 어떤 성격을 가지고 계신가요?
음, 실제로는요, 좀 소심하기도 하고 다혈질이고 <laughs> 생각도 되게 많고 또 활동적이기도 해요.
เป็นคนที่ active มากๆเลยนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ขี้โวยวายเหมือนกัน
อ๋อแต่คุณนั่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดให้ผมวิเคราะห์จากสิ่งที่ผมเห็นนะผมว่าคุณเป็นคนเรียบร้อยเออเนี่ยเป็น
다 웃잖아요.
ทุกคนขำหมดเลยเห็นไหมคะ
아 닌 걸 다들 알고 있는 거예요.
ทุกคนน่าจะทราบดีนะคะว่าไม่ใช่
เหมือนแบบเป็นสาวหวานน่ารักอ่ะจริงๆเราไม่ใช่แต่ผมเคยเห็นภาพที่แบบไปออกสื่อต่างๆต่างประเทศคือแบบลุคเซ็กซี่ก็มีนะฮะครับแต่จริงๆคือเป็นคนแบบไม่ค่อยเรียบร้อยไงเหรอครับ
섹시, 아, 실제로는 그렇게 섹시하지는 않는 것 같아요. 좀 남자 같은 성격이어가지고.
เป็นคนที่เหมือนเป็นผู้ชายอะค่ะแมนๆหน่อย
อ๋อ เป็นแบบคนเท่ๆหน่อย
แต่จะไม่ได้เซ็กซี่ด้วย
ใช่แถวบ้านเราเขาเรียกว่าคนแบบห้าวๆหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะแมนๆเท่ๆนะครับคำถามต่อมาครับคำพูดติดปากของคุณ Park Shin hye คืออะไรครับ
Park Shin hye 씨가 항상 입에 달고 다니는 단어가 있으신가요?
뭐가 있을까요? 음,
โอ้ตายแล้วโอ้เริ่มมาแล้วใช่ไหม <laughs>
어, 글쎄요, 딱히 그런 거는 없는 것 같은데, 요즘에는 이제 막 일상생활에서 움직이다가 그냥 뭐 의성어라고 해야 되나? 뭐, 아이쿠, 막, 오메, 막 이런 거 있잖아요.
เป็นแบบว่าอุทานนะคะ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย
จะติดปากตลอดเลย
เฮ้ย อ๋อ
이게, 네, 뭐, 엄마야, 막 이런 것처럼, 그 제 <laughs> 전라도 사투리인데, 네, 오메, 막 이런 게 있어요.
บ้าน
เขาเป็นคนต่างจังหวัดอะนะคะซึ่งมันจะมีคำถ้าเปรียบเทียบกับภาษาไทยจะเรียกไม่ถูกอะแต่เป็นคำต่างจังหวัดว่าเฮ้ย
ครับ ครับ
อุ้ยแม่ อุ้ยแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นคำอุทานแบบบ้านเราเขาอุทานน่ารักแต่อย่าให้คนไทยอุทานเลยนะครับเขาอุ้ยแม่ของบ้านเรานี่บอกนิดนึงครับมีเยอะมากหลากหลายจังหวัดเลยนะฮะที่แตกต่างกันออกไป
저, 예, 그래가지고 이제 뭐 놀랄 때라든지 뭐, 어, 좀 황당할 때라든지 뭐 이렇게 쓰는 어, 어메, 이게 뭔데 약간 이렇게 전라도 사투리로.
อ่า
เขาจะใช้คำไม่ได้ใช้คำเกาหลีกลางเขาจะใช้เป็นคำศัพท์ของต่างต่างจังหวัดอะค่ะว่าอุ้ยแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะของบทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ๋อ ขนาดตกใจอุ้ยแม่ยังน่ารักอุ้ยนะฮะนี่ตกใจแล้วนะครับผมเออบ้านเรานี่ตกใจนี่ตกใจจริงๆตกใจที่อุทานออกมาเนี่ยนะฮะคำถามต่อมาครับมีประเทศไหนที่อยากจะเดินทางไปแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปไหมครับ
아, 가보고 싶었던 나라 중에 아직 가보지 못한 그런 나라가 있으실까요?
음, 아직 유럽 쪽은 가보지를 못해서 뭐 유럽 쪽도, 근데 유럽 쪽은 배낭여행으로 가보고 싶고요. 원래 그러니까 제가 올 초에 한국에서 이제 설날 때 부모님 모시고 같이 푸켓을 왔었어요. 근데 푸켓도 너무 좋았는데 다낭 이라는 곳을 한번 가보고 싶더라고요.
จริงแล้วเนี่ยคือเขาเป็นคนที่อยากจะไปยุโรปมากกว่านะคะแต่ยุโรปยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปแต่ครั้งเนี้ยค่ะที่เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาชวนคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวที่ภูเก็ตด้วย
ครับ อ๋อ
ชอบเป็นคนที่ชอบทะเลมากเลยนะ
ครับ ครับจริงๆก็บอกนิดนึงครับว่าทะเลที่ประเทศไทยสวยมากนะครับนอกจากจะมีภูเก็ตแล้วยังมีหลายจังหวัดด้วย
네. 가면 꼭 다낭을 가보려고요.
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสหน้านะคะจะลองมาดู
ครับ มาบ่อยๆครับรับรองน้องๆจะได้มีความสุขนะฮะเอออ่ะต่อมานะครับถ้าอยากจะพูดถึงความประทับใจครับที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยครั้งที่แล้วนะครับช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
지난번 방문하셨을 때 태국에서 인상 깊었던 점이 있을까요? 어떤 점이 인상 깊으셨나요?
가장 인상 깊었던 건 아무래도 우리 팬들인 것 같아요.
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดคือแฟนๆนะคะ
ฮะ
네, 왜냐면 예, 저 모르게 그런 깜짝 이벤트들을 굉장히 많이 준비해 주셨더라고요. 그래서 어, 작년 팬미팅 때 굉장히 많이 울었던 기억도 나고 그래서 태국에서의 가장 기억에 남는 건 팬들과의 시간이었었던 것 같아요.
ก่อนมาเมืองไทยเนี่ยก็เป็นเป็นห่วงเหมือนกันนะคะว่าจะมีคนจะมาต้อนรับเราไหมแต่ดีใจมากที่มีแฟนๆต้อนรับอย่างดีมากแม้ว่าจะเป็นครั้งที่แล้วในครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะแล้วครั้งที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
live fan meeting ของครั้งที่แล้วแฟนๆได้เตรียมอีเวนต์แบบเป็นพิเศษให้กับ Park Shin hye ด้วย Park Shin hye ก็เลยต้องร้องไห้น้ำตาไหลเลย
อ๋อ ครับ เออซึ้งนะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ <laughs> เดี๋ยวรู้กันนะครับเออนะฮะไม่ต้องตกใจครับมาถึงสนามบินเมืองไทยคิดว่าเอ้ยโหนักท่องเที่ยวเยอะเศรษฐกิจดีเปล่าน้องๆไปต้อนรับครับผมนะเดี๋ยว
네, 어, 깜짝 놀랐어요. 늦은 시간인데도 마중 나와주셔서 너무 반갑고 감사했어요.
เมื่อวานดีใจมากอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อวานถึงประเทศไทยตอนรอบดึกนะคะ แต่ก็มีแฟนๆออกมาต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นด้วย
ครับ
ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะ
ครับคุณ Park Shin hye ครับ คุณเป็นคนที่แบบยิ้มแล้วโลกสดใสมากผมอยากถามว่าอะไรบนโลกใบนี้ครับที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากที่สุด
이 세상에서 Park Shin hye 씨를 행복하게 만드는 것은 무엇일까요?
음, 저를 행복하게 하는 것들은 굉장히 많은 것 같아요. 가족들도 있고 친구들도 있고 저를 사랑해주시는 팬 여러분들도 있고. 네, 음, 또 저를 사랑해주시는 팬분들이 있기까지는 제가 하는 연기가 있어야 가능한 거기 때문에 저를 행복하게 하는 건 아마, 아무래도 연기하는 제 모습인 것 같아요.
สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขเนี่ยมันเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าน้องๆเพื่อนๆเพื่อนร่วมงานแล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนๆด้วยนะคะที่เขาอยู่ได้ถึงปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าไม่มีแฟนๆคอยกำลังใจให้เขาเขาก็คงอยู่ไม่ได้ถึงจุดนี้
ครับ ครับ
แล้วเขาก็จะตอบแทนบุญคุณให้กับแฟนๆด้วยการแสดงที่ดีที่สุดให้กับแฟนๆด้วยค่ะ
น่ารักมากเลยนะครับสุดท้ายครับอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะถึงงานแฟนมีตในวันพรุ่งนี้ครับ
내일이면 이제 팬미팅이 있는데 태국 팬분들에게 마지막으로 기자분들에게도 인사 말씀 부탁드리겠습니다.
네, 어, 제가 작년에 태국을 마지막으로 아시아 팬미팅을 이제 마쳤었는데요. 올해도 태국을 마지막으로 제 올해 투어가 다 종료가 될 것 같아요. 그리고 이제 피노키오라는 작품으로 또 인사를 드리게 될 텐데 기대 많이 해주시고, 어, 마지막인 만큼, 올해 마지막 팬미팅인 만큼 매일도 쉴 수 없고 여러분들과 좋은 시간 보낼 수 있도록 할 테니까요. 기대 많이 해주시고, 어, 피노키오가 태국에서도 꼭 방영이 되기를 바라겠습니다. 그래서 내년에 또 만났으면 좋겠어요.
นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแปลออกเหรอ
ยังไงก็คือไม่ได้มาเมืองไทยเป็นปีกว่านะคะ
ครับ
แต่ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นด้วย แล้วปีที่แล้วเนี่ยก็ได้มีจัดแฟนมีตติ้งไปนะคะ ก็เป็นรอบสุดท้ายของ Asia Tour ของเขา
ครับ
ซึ่งประเทศไทยเป็นที่รอบสุดท้าย ปีนี้ก็มีความหมายพิเศษก็คือว่ามาเป็นแฟนมีตติ้งประเทศไทยเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ในรอบปี สองพันสิบสี่
อ๋อ
นี้นะคะก็ดีใจมากที่ได้มาเจอแฟนๆชาวไทยด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีพอกลับไปที่เกาหลีแล้วเนี่ยก็จะมีถ่ายถ่ายละครเกาหลีที่ชื่อว่าพินอคคิโอนะคะ ก็อยากจะให้แฟนๆติดตามชมกันด้วยนะคะ
อ๋อ นะครับ ผมดูแน่นอนครับพี่น้องฮิโอนะฮะเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับคุณ Park Shin hye ครับขอบคุณนะครับเอาละฮะ
네, 감사합니다.
ช่วงต่อไปครับในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับท่านผู้บริหารของเราครับขึ้นมามอบช่อดอกไม้ครับเป็นของที่ระลึกนะฮะในการต้อนรับครับคุณ Park Shin hye นะฮะกลับมาในเมืองไทยนะครับขอเรียนเชิญครับมิสเตอร์แซมชุนพาร์คครับกรรมการผู้จัดการครับบริษัทอมอแปซิฟิกนะฮะไทยแลนด์จำกัดครับขึ้นมอบช่อดอกไม้ครับนะฮะขอเสียงปรบมือดังด้วยครับ เอาละครับให้พี่สื่อมวลชน ได้ถ่ายรูปกันนะครับวันนี้เชื่อว่าน้องๆจะมีความสุขแต่จะมีความสุขมากกว่านี้นะฮะถ้าพรุ่งนี้คุณมีบัตรแฟนมีตนะครับ ไป meet and greet ได้นะครับกับ Park Shin hye นะในวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วก็ทางทีมของ Park Shin hye ฝากมาบอกทางผู้บริหารของแบรนด์มองด้วยนะคะว่าต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่ได้เชิญชวนเขามาได้มีมีโอกาสที่จะมาขึ้นบนเวทีในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับผมนะฮะ ขอบคุณมากๆครับตบมือดังกับผู้บริหารของเรานะครับและแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากครับสาวสวยสุดน่ารักพรีเซนเตอร์จาก Mamonde นะครับและจะมีงาน meet and greet ในวันพรุ่งนี้ครับนี่คือ Park Shin hye ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะเอาละครับแล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับที่สละเวลามีค่านะครับมาร่วม